มาเป็นน้องสาวพี่อุ๋งอิ๋งนี่หนึ่งเด็กน้อยพ้อกันคือสิม่วนไปนะ FC ครับ ถ้าเป็นโซเฟียเพชรบ้านแพงนี่ พี่น้องสิเป็นจังไดครับ ถ้าโซเฟียเพชรบ้านแพงนี่ พี่น้องสิดีใจบ่ครับ คือแต่น้องก็ต้องเรียนให้จบ เป็นตารับไว้บ่พี่น้องครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่ากระแสแรงอีหลีสำหรับน้องโซเฟียในขณะนี้ ซึ่งมีกระแสโด่งดังอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ไปออกรายการซุปเปอร์เทน ทำเอาน้ำตาตก เมื่อได้ร้องคู่กับศิลปินในดวงใจอย่างพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสโจก็ได้พูดขึ้นมาว่า หลายมื้อแล้วเด้ คนก็ถามหาแต่โซเฟียมายัง เรียกได้ว่าคนก็แห่มาคอมเมนต์กันมากมาย บางคนก็บอกว่าชอบคำพูดคำจาของน้อง ดูน่ารักดี ในขณะเดียวกัน บอสโจก็ได้ถามคุณแม่ว่า ผู้ใดเป็นผู้หัดร้องหัดลำให้น้อง แม่ก็เลยตอบว่า แม่นี่แหละจ้า และแม่ก็ได้เล่าอีกว่า ตอนไปไมค์ทองคำ แม่ก็สิสอนน้องร้องเทื่อละท่อนไปแหมจ้า ถ้าน้องร้องบ่ได้อีหลี แม่ก็จะเป็นผู้ร้องก่อนให้น้องฟัง แล้วก็ร้องนำก้น และบอสโจก็ได้ถามอีกว่า ถามแหน่บัดนี้ คือว่ามีเอื้อยคนหนึ่งเป็นนักร้องเหมือนกันแม่นบ่ น้องโซเฟียกับแม่ก็ตอบพร้อมกันว่า แม่นจ้า อายุ 18 ค่ะ ทันใดนั้น บอสโจก็ถามไปว่า บ่อยากมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่น้อ ทันใดนั้น พอแม่โซเฟียกับน้องโซเฟียได้ยิน ก็พากันยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว แล้วก็ตอบว่า ต้องท่าเบิ่งอีกรอบค่ะ บอสโจก็เลยพูดขึ้นมาว่า บ่แม่นสิได้เบิ่งแต่น้องเด้อ อาจสิได้ดูเอื้อยด้วยเด้นี่ผมว่า แล้วขณะเดียวกัน บอสโจก็ได้ถามคนในไลฟ์ว่าพี่น้องอยากเห็นบ่ พี่สาวแท้ๆ เลยครับ ลูกศิลปินอีหลี ครอบครัวศิลปินครับ ชื่อหยังครับ บอสโจถาม น้องโซเฟียเลยตอบว่า ชื่ออายค่ะ ซึ่งพอพูดจบประโยค แม่ก็รีบต่อสายหาพี่สาวของน้องโซเฟียทันที พอเปิดกล้องปุ๊บ ทำเอาบอสโจร้องป๊าดกันเลยทีเดียว ป๊าด คือสวยแท้ เอ้า คือผู้งามแท้ ระหว่างนั้นน้องโซเฟียก็แอบหยอกพี่สาว โดยพูดว่า งามย้อนฟิลเตอร์จ้า แม่ก็เลยบอกว่าอย่ากัดกัน แล้วในขณะเดียวกัน แม่ก็พูดกับพี่สาวน้องโซเฟียว่า พ่อโจถ่าแล้ว บอสโจก็เลยแทรกขึ้นมาว่า FC สาวน้อยถ่าแล้วเด้อลูก ดังทั้งเอื้อย ดังทั้งน้องเลยบัดนี้ พี่น้องครับ บ่แม่นธรรมดาครับ แล้วก็ยังพูดอีกว่า อายก็จะได้ไปเจอกับอุ๋งอิ๋งอีก เลยสิมีแต่ออ่าง สุดท้ายบอสโจก็ได้ย้ำนะครับว่า เราไม่ได้มาจีบน้อง เพื่อที่จะไปอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ก็อยากให้น้องมาทัวร์ กทม.
ส่วนคุณแม่ก็บอกว่า ขอดูตารางเรียนก่อน บอสโจก็เลยถาม FC ว่า FC ครับ อันนี้ถามเล่นๆ ซื่อๆ ดอก ถ้าเป็นโซเฟียเพชรบ้านแพง พี่น้องสิจั่งใด พี่น้องสิดีใจบ่ครับ พิมพ์คำว่าสนับสนุนมา คือว่าน้องต้องเรียนให้จบคือเก่านั่นแหละครับ ว่าเป็นตารับไว้บ่ล่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดว่าอยากให้มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรืออยากสนับสนุน ให้พิมพ์คำว่าสนับสนุนครับ เรียกได้ว่าทำเอาคอมเมนต์รัวกันเลยทีเดียว สำหรับคำว่าสนับสนุน เอาซะน้องโซเฟียอ่านไม่ทันกันเลยทีเดียว บอสโจได้พูดต่อ มาเป็นน้องสาวพี่อุ๋งอิ๋ง เด็กน้อยพ้อกันคือสิม่วนเนาะ ซึ่งบอสโจก็บอกว่า เรียนคือเรียนอยู่แล้ว คือศิลปินลูกหลานน้องนุ่ง ให้เรียนให้จบอยู่แล้วแหละครับ คือน้องยังเด็ก สมมุติว่าน้องเป็นศิลปินสาวน้อยเนาะ ต้องเรียนแล้ววันไหนว่าง มันมีเงื่อนไขอยู่แล้ว รับรู้เงื่อนไขซึ่งกันและกัน ระหว่างนั้นก็มีคอมเมนต์ขึ้นมา รับครับ รับครับ สนับสนุน สนับสนุน เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาน้องโซเฟียตื่นเต้นกันเลยทีเดียว ก็ต้องมาฝึกฝนเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่มีต้นทุน มีกระแสอยู่แล้ว เป็นต้นทุนของเด็กวัย 11 ขวบ ก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่ว่าเขาต้องเรียนรู้อีกเยอะ เพราะการเป็นศิลปินสะสมไปเรื่อยๆ เป็นต้นกล้าลำเพลิน ซึ่งบอสโจก็ได้เน้นย้ำนะครับว่า ก็ต้องติดตามชมกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้น้องมาเป็นรับเชิญเฉยๆ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ใครที่เป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ